ThanTalk สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งครับผมกับรายการ ThanTalk Unbox ครับผมซึ่งวันนี้ก็มีวัสดุ1กล่องครับผมกล่องใหญ่มากเลยเนาะซึ่งตอนแรกก็สงสัยครับผมแอบสงสัยว่าคืออะไรจนกระทั่งได้เห็นตัวจ่าหน้าซองครับผมแล้วก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดูในเว็บไซต์ครับผมปรากฏว่าโอเคถูกต้องครับผมมันก็คือ figure ของน้องยตสึบะจังนั่นเองครับผมนาคาโนะยตสึบะที่ผมได้ทำการ pre-order ไปตั้งนานมากแล้วครับผมแล้วก็ลืมไปเลย <laughs> จนกระทั่งมีสายมีพัสดุส่งมาเนี่ยแหละครับผม ก็ ไม่รีรอครับผมงั้นไปกันเลยครับผม เร่งๆเลยเนาะ นี่ครับผมก็เป็นตัวของ น้องยตสึบะจังครับผมเป็นของแบรนด์ Presto นะครับผม โคดันชะแบรนด์ Presto ซึ่งผมก็ได้ทำการ pre-order มันไปเนาะเดี๋ยวเรามาแกะตัวข้างในด้วยก่อนดีกว่านะครับผมถ้างั้น โอเคครับผมหลังจากที่ได้ทำการแกะตัวซีลพลาสติกห่อครับผมก็ได้ทำการรับมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมเป็นกล่องเนาะซึ่ง พัสดุข้างใน โหแข็งแรงมากครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆเนาะผมคิดว่าน่าจะแพ็คมาดีเป็นของ นี่ครับผมชื่อสินค้าหุ่นจำลองยี่ห้อบันได ปึ๊บผู้จัดจำหน่ายบริษัทดีมทรอย นี่ครับผม8 ตุลา 2021อ๋อก็คือเพิ่งเข้ามาที่ประเทศไทยเมื่อวันที่8ครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่11ก็ไม่นานเนาะเขาก็เริ่มจัดส่งกันเลย ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ครับผมจริงๆหลายท่านอาจจะถามผมว่าทำไมผมถึง สั่งซื้อตัวนี้มาเนาะซึ่งจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบตัวละครหรือว่า character ตัวละครที่เป็น hood สัตว์มากเลยครับผมที่เป็นประเภทที่จะสวม hood แบบเนี้ยแล้วเป็น figure ผมชอบมากเลยนะผมชอบมากๆเลยผมไม่รู้เป็นไร <laughs> ถ้าจำได้เนี่ยก็คือผมมี1ตัวอยู่แล้วครับผมนั่นคือคุมะคุมะคุมะจังเนาะ ยูนะจังจากเรื่องคุมะคุมะคุมะแบร์นั่นเองซึ่งเขาก็จะใส่สวม hood เหมือนกัน โอเคถ้างั้นก็หลังจากที่เราได้ทำการ ดูผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ก็ กล่องโอเคครับผมกล่องสวยเนาะไม่มีปัญหาอะไรอันนี้ก็เป็นโคดันชะบันไดสปิริต made in China อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคครับผม ก็ ไปกันเลยครับผมอีกหนึ่งชั้นครับ โอเคครับผมในที่สุดก็ทำการแกะออกมาจนถึงตัวน้องนั่นเอง แล้วก็แกะอีกหนึ่งชั้นครับผมยังเหลืออีกหนึ่งชั้นก็คือถุงพลาสติกนี่เนาะครับผมขอทำการอนุญาตแกะอีกหนึ่งรอบครับผม โอเคครับผมท่านผู้ชมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้สวยงามมากนะครับผม ท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะ นี่ครับผมก็เป็นตัวของน้องยศบะจังนั่นเองครับผมเป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยนะชอบที่สุดเลยแล้วก็โอ้โหท่านผู้ชมจะเห็นครับผมว่าตัวงานเขาเก็บรายละเอียดพอสมควรเลยเนาะ ที่ผมแอบเห็นตอนแรกผมคิดว่าอาจจะมีร่องรอยของตัว ตำหนินู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้หรือเปล่าจริงๆก็มีนิดนึงนะครับผม จะเป็นพวกประมาณนี้เนาะเป็นรอยเฮ้ยหรือว่าอันนี้รอยเกิดจากผมไม่น่าใช่นะ ก็นิดหน่อยครับผมส่วนใหญ่ก็ผมมองว่าค่อนข้างงานละเอียดเลยครับผมน้ำหนักมีน้ำหนักมีน้ำหนักระดับหนึ่งเลยนะคือผมวางลงไปในมือเนี่ยผมรู้สึกว่ามีค่อนข้างมีน้ำหนักเลย แล้วก็อ๋อจะเป็นตั้งวางอย่างนี้นั่นเองครับผม นี่จะเป็นประมาณนี้ครับผม เวลาน้องเขานั่งเขานอนก็จะประมาณนี้เนาะ ผมก็น่าจะซื้อมาแล้วก็น่าจะวางไว้ตัว box set ของ แฝด5เนี่ยแหละครับผมให้วางมันเข้าธีมกันหน่อยเนาะ ผมก็ค่อนข้างชอบพอสมควรเลย เดี๋ยวไว้ผมมาทำการรีวิวคู่กันกับตัวของยูนะจังอีกทีหนึ่งดีกว่าเนาะหรือผมหยิบลงมาเลยดีกว่านะ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบลงมาแป๊บ นี่ครับผมนี่ก็จะเป็นตัวของยูนะจังที่ผมได้ทำการสั่งซื้อไปตั้งแต่ตอนนู้นเลยเนาะโอ้โหฝุ่นจับเลยผมไม่ได้เอาเข้าตู้กระจกนะผมวางไว้บนชั้นเฉยๆก็ตัวนี้ซื้อมาสักพักหนึ่งได้แล้วครับผมซื้อมา ก็เป็น pre-order เหมือนกันนะตัวเนี้ย ใช่ แต่ว่าผม pre-order ช่วงที่มันใกล้จะเปิดแล้วอ่ะใกล้ที่จะวางขายผมก็เลยไม่ต้องรอนานมากอันนี้ก็จะเป็นยูนะจังซึ่งเขาก็จะมี hood อันนี้จะเป็น hood หมี อันนี้ก็ เดาว่าเป็น hood หมีเหมือนกันเนาะหูกลมแบบนี้ ซึ่งตัวนี้ผมมองว่าเขาเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างครบอ่ะผมชอบ layer ของตัวที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรอยย่นของตัวเสื้อผ้าน้องเนาะแล้วตรงนี้จะมีเป็นเหมือนรหัสเลข run number ไว้ด้วยครับผม ตรงนี้จะเป็นตัวเลขที่เอาไว้ run number ครับผมว่าเป็นตัวที่เท่าไหร่เท่าไหร่เนาะแล้วก็ถ้าที่เราเห็นเนี่ยเราจะสังเกตครับว่าตัวบริเวณข้อหน้าขาตรงนี้ของเขาผมหน้าแข้งของเขาเนี่ยจะเรียบๆครับผมเพื่อสร้างมาให้ทำการวางไว้ในแนวระดับได้นั่นเองครับผมฝ่ามือเหมือนกันโอ้ขนาดฝ่ามือจะเอาวางไว้ข้างล่างผมยังรู้สึกว่าแบบเขาทำออกมา detail ตรงนะแบบตามหลัก anatomy ของคนเราอะไรแบบเนี้ยผมมองว่าเขาทำค่อนข้างดีนะ อ๋อ ผมมองว่าสวยงามมากเลย จริงๆผมมองว่างานละเอียดเลยนะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ผมไม่มีข้อตำหนิ <laughs> ผมชอบเลยแหละจริงๆผมก็คงจะวางโชว์สวยๆนี่แหละครับผมให้มันเข้าธีมให้มันล้อกันเนาะ ฮูดสัตว์2ตัว ไหนๆแล้วขอตั้งชื่อซีรีส์ว่าฮูดสัตว์ The Series เลยแล้วกัน <laughs> ถึงแม้ในอนาคตเราอาจจะซื้อตัว figure ที่อาจจะไม่ใช่ฮูดสัตว์มาก็เถอะนะแต่ก็พยายามที่จะให้มันควบคุมอยู่ในธีมนี้แล้วกัน <laughs> นี่ครับผม ผมชอบนะเขาทำออกมาสวยพอสมควรเลยจริงๆ ผมไม่ได้ เก็บสะสมแค่ตัวหนังสืออย่างเดียวเนาะผมก็พยายามเข้าหาหลายๆวงการแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในวงการที่ผมอาจจะไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะครับกรณีแบบนี้เพราะว่าผมแยกไม่ค่อยออกครับผมว่าอันไหนงานจริงอันไหนงานปลอมอันไหนของจริงของแท้อะไรแบบนี้คือผมก็ไม่ได้อยู่ในวงการของ figure มาเนาะท่านผู้ชมคนไหนที่พอทราบหรือว่าดูสังเกตเป็นก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยหน่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมเลยไม่ค่อยได้ไปกล้าไป ทำการซื้อตามพวกเพจ Facebook อะไรแบบนี้ครับผมรู้สึกว่าผมไม่ชัวร์ผมดูไม่ค่อยเป็นกล่องผมยังดูไม่ค่อยออกเลย ผมก็พยายามส่วนใหญ่ก็จะเป็น pre-order จากทางหน้าเว็บที่เขาขายพวกDeck Press Dream Troy หรือไม่ก็เป็นAnimate อะไรแบบนี้ครับผมไอ้พวกนี้คือเราจะมั่นใจเนาะว่ามันเป็นสินค้าที่ถูกลิขสิทธิ์ ซึ่งเราซื้อทั้งทีเราก็อยากที่จะอุดหนุนทางด้านของสำนักพิมพ์ไม่ใช่สำนักพิมพ์ดิ ค่ายที่เขาผลิตออกมาด้วยแล้วก็เป็นลิขสิทธิ์ที่ส่งตรงถึงอาจารย์เนกิฮารุบะด้วยเนาะคนเขียนคนวาด เจ้าของลิขสิทธิ์ตัวละครอะไรแบบนี้ ใช่ครับผมก็โอ้ตอนแรกผมคิดว่าตัวจะเล็กกว่านี้นะแต่พอเป็นแบบนี้แบบตัวย้ายใหญ่ <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม ครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ทำการ unbox ในครั้งนี้ไปด้วยซึ่งครั้งนี้อาจจะไม่ใช่การ unbox หนังสือเนาะซึ่งก็เป็นทำการ unbox figure ก็ เรามาแลกเปลี่ยนข้อมูลหลากหลายกันดีกว่านะครับผมครั้งนี้ผมก็ได้ทำการ เริ่มเข้ามาในวงการของ figure นิดๆหน่อยๆด้วยอะไรแบบนี้ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมบ๊ายบาย